สวัสดีค่ะ Love Novel Channel by นุชภูมิใจนำเสนอนิยายรักโรแมนติกโรมานเรื่อง เงาใจในเพลิงพรหมวันนี้เสนอเป็นตอนที่ 17 ค่ะ มาดูกันนะคะว่าหนูน้อยยานินของเราจะต้องประสบพบเจอกับเหตุระทึกขวัญอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตามไปฟินกันต่อกับเงาใจในเพลิงพรหม EP 17 พร้อมกันได้เลยค่ะ หลังจากวันที่นัดเจอกับวันวรุณที่ไร่ของเธอ ใหญ่ก็ขลุกอยู่กับเธอที่นั่นถึง3 วัน ก่อนจะชักชวนให้เธอไปเสี่ยงโชคพร้อมกับเขา เสี่ยงโชคอะไรไม่เอาหรอก ไปเถอะน่าอยู่นี่คุณวันก็ไม่มีอะไรทำน่าเบื่อออก เราไปหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่า ที่ไหน ผมจะพาคุณไปเอง ไปด้วยกันนะครับคุณวัน รับรองว่าคุณจะต้องติดใจ ใหญ่ขับรถของวันวรุณไปยังสถานที่เสี่ยงโชค ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน ที่คนไทยส่วนใหญ่ มักจะชอบมาเสี่ยงโชคกันที่นี่ แกพาฉันมาที่นี่ทำไม ก็พาคุณวันมาปลดปล่อยความเครียดนะสิครับ ที่สถานที่แห่งนี้เนี่ยนะ เอาน่า ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้ว เสี่ยงโชคกันสักหน่อยจะเป็นไรไป ฉันไม่น่าเชื่อแกเลยให้ตายสิ อย่าเพิ่งอารมณ์เสียเลยครับ เราไปเสี่ยงโชคกันก่อนดีกว่า รับรองว่าคุณจะอารมณ์ดีขึ้นแน่นอน ตอนที่ได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำติดมือกลับไปเหมือนผม ก็นำไปสิ หญิงสาวสั่งด้วยน้ำเสียงติดจะเหวี่ยงวีน ใหญ่พาหญิงสาวไปที่โต๊ะเสี่ยงโชค ก่อนจะปลีกตัวไปแลกชิป จากนั้นก็มาวางเดิมพัน พร้อมทั้งหันมาชวนเธอให้วางเดิมพันเช่นกัน หญิงสาวทำตาม โดยเริ่มจากจำนวนน้อยๆก่อน ในครั้งแรกๆ หญิงสาวได้กำไรจากการเล่นพนันเป็นกอบเป็นกำอย่างที่ไอ้ใหญ่มันพูดไว้จริงๆ จากสีหน้าบูดบึ้ง จึงกลายเป็นยิ้มละลื่น ก่อนจะเริ่มวางเดิมพันหนักขึ้นในเกมถัดๆมา 2-3 วันแรกที่มาเสี่ยงโชคที่นี่เธอมือขึ้นมาก ผมบอกแล้วว่าคุณวันจะต้องชอบวิธีคลายเครียดของผม ติดใจละสิ หญิงสาวไม่ตอบ แต่วางเดิมพันเสี่ยงโชคหนักกว่าทุกครั้ง เรียกว่าแทบจะเทหมดหน้าตัก แต่ครั้งนี้เธอกลับเป็นฝ่ายเสีย จนทำให้เธอหัวเสีย บ้าชิป วันวรุณสบถออกมา หลังจากที่ตัวเองต้องเสียชิปเกือบทั้งหมดไปในคราวเดียว ใหญ่เองก็เสียเดิมพันไปในครั้งนี้หนักเช่นกัน เรียกได้ว่าแทบหมดตัว เขาจึงชักชวนให้หญิงสาวกลับที่พัก พอแค่นี้ก่อนเถอะครับคุณวัน ไว้ค่อยแก้มือใหม่วันหลัง ตอนแรกวันวรุณไม่ยอม แต่ใหญ่ก็ฉุดดึงเธอให้ออกไปจากที่นั่นได้สำเร็จ แกจะรีบพาฉันกลับทำไม ไม่เห็นหรือไงว่าฉันหมดเงินไปตั้งเท่าไหร่กับเกมเมื่อกี้ วันนี้มันไม่ใช่วันของเราครับ ไว้แก้มือใหม่คราวหน้าก็ยังไม่สายครับเชื่อผม หลังจากที่ธนวัฒน์กลับจากไปหาณชยาดาที่โรงแรม เขาและธนกฤษต่างก็ทำงานแข่งกับเวลาจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อน ธนกฤษยังได้นอนพักบ้าง แต่พี่ชายของเขานี่สิทำงานหามรุ่งหามค่ำแทบไม่ได้หลับได้นอน ชายหนุ่มเริ่มเป็นห่วงสุขภาพของพี่ชายจนต้องเอ่ยปากขอร้อง พี่พีทไปพักก่อนดีกว่านะครับ ไม่ได้นอนมา 2-3 คืนแล้ว ร่างกายจะรับไม่ไหวเอานะครับ พี่ไม่เป็นไร ยังมีงานอีกมากที่ต้องทำ ผมจะทำแทนเองครับ ไว้ใจผมนะ ขอบใจนะพอที่เป็นห่วง แต่พี่ยังไหว ธนกฤษถึงกับถอนหายใจ ไม่รู้จะทำยังไงให้ธนวัฒน์ยอมไปนอนพักผ่อนบ้าง แค่ 2-3 ชั่วโมงก็ยังดี ขืนปล่อยให้ทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่หลับไม่นอนแบบนี้ มีหวังต้องล้มป่วยแน่ สุดท้ายเขาก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ธนกฤษยิ้ม ก่อนจะหยิบโทรศัพท์มือถือของตนเองขึ้นมา กดส่งภาพของณชยาดาและยานิสา ในชุดว่ายน้ำทูพีซสีสันสดใสเข้าไปให้ธนวัฒน์ทางไลน์เขาส่งไปหลายภาพล้วนแล้วแต่เป็นภาพที่สื่อถึงความรักของสองแม่ลูก โดยเฉพาะภาพที่ยานิสานั่งอยู่ริมสระน้ำและโน้มใบหน้าไปจูบที่ปากของณชยาดาที่ยืนอยู่ในสระว่ายน้ำรวมถึงภาพที่หญิงสาวอุ้มลูกไว้ตอนอยู่ในสระ สองภาพนี้เป็นภาพที่ธนกฤษชอบและคิดว่าพี่ชายของเขาก็คงชอบเช่นกันเสียงไลน์ดังเตือนว่ามีข้อความเข้าติดติดกันจนธนวัฒน์เกิดความรำคาญเขาจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูว่าใครส่งอะไรมาให้เมื่อเห็นภาพดังกล่าวที่น้องชายส่งมาให้ใบหน้าของเขาก็ปรากฏรอยยิ้มที่สดใสขึ้นมาทันทีเห็นแล้วนึกถึงพวกเขานะครับ นั่นสิ นายได้รูปพวกนี้มาจากไหน ผมให้น้อยถ่ายส่งไลน์มาให้ผมดูจะได้หายคิดถึง เด็กๆคงสนุกกันน่าดูคงงั้นแหละครับ ธนวัฒน์จ้องมองภาพของณชยาดาที่อยู่ในชุดว่ายน้ำทูพีซซึ่งถ่ายร่วมกับเด็กน้อยทั้งสองสีหน้าของพวกเขามีรอยยิ้มบ่งบอกถึงความสุขและความสดใส รูปร่างของหญิงสาวไม่เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อยขนาดผ่านการมีลูกมาแล้วแต่เธอก็ยังคงรักษารูปร่างไว้ได้เป็นอย่างดีผมว่าถ้าคุณยาดากับยานินรู้ว่าพี่พีทำงานหนักจนไม่ยอมพักผ่อนพวกเขาต้องไม่ชอบแน่และคงเป็นห่วงพี่พีทเหมือนที่ผมเป็นห่วง นายอยากให้พี่ไปนอนพักใช่ครับ ตกลงพี่จะทำตามที่นายต้องการพอใจไหม ที่สุดเลยครับไม่ต้องห่วงงานทางนี้นะครับผมจะดูแลต่อจากพี่พีทเอง ฝากด้วยละกันธนวัฒน์ยิ้มให้น้องชายก่อนจะทำตามที่ธนกฤษต้องการแม้ใจเขาอยากที่จะทำงานต่อแต่ก็คงฝืนร่างกายได้อีกไม่นานไปนอนพักสักหน่อยก็ดีเหมือนกัน จะได้มีแรงกลับมาคุมงานต่อ วันวรุณกับใหญ่ได้ย้อนกลับมาเสี่ยงโชคที่สถานที่แห่งเดิมอีกหลายครั้งก็มีทั้งได้และเสีย แต่ในระยะหลังๆดูเหมือนทั้งคู่จะเสียมากกว่าได้ จากตอนแรกๆเธอเล่นได้เป็นก่อเป็นกำ ทำให้หญิงสาววางเดิมพันหนักขึ้นจนกลายเป็นคนเสพติดการเสี่ยงโชคตามใหญ่ไปโดยปริยายยิ่งนานวันก็ยิ่งมีแต่เสียกับเสียยิ่งเสียมากวันวรุณก็ยิ่งวางเดิมพันหนักขึ้นเพื่อที่จะเอาเงินที่เสียไปกลับคืนมา แต่แทนที่จะได้กลับเสียหนักยิ่งกว่าเดิมทำให้มีหนี้สินเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว ครั้งนี้ก็เช่นกันเธอนำเงินที่ติดตัวมาวางเดิมพันจนหมดตัว และไปขอทำสัญญาเงินกู้จากสถานที่แห่งนั้นมาต่อยอดหวังจะเอาเงินที่เสียไปกลับคืนมาแต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิด ของเก่าคุณยังไม่คืนเลยแล้วจะมาเอาเพิ่มได้ยังไง ทำไมจะไม่ได้ในเมื่อเจ้านายของพวกแกบอกกับฉันว่า ถ้าฉันต้องการเงินเพิ่มเมื่อไหร่ก็ให้มาติดต่อพวกแกได้เลย คุณจะได้ก็ต่อเมื่อเอาของเดิมมาคืนก่อน และนี่ก็ใกล้จะครบกำหนดเวลาชำระหนี้แล้วด้วยใช่ คุณมีเวลาอีกเพียงแค่3 วันเท่านั้น ครบ3 วันเมื่อไหร่คุณต้องนำเงินมาชดใช้ให้เจ้านายผมพร้อมดอกเบี้ยทั้งหมดเป็นเงิน10 ล้าน อะไรนะ10 ล้านแกจะบ้าเหรอ ฉันเอาเงินพวกแกมาแค่5 ล้านเองนะแล้วอีก5 ล้านมันงอกมาจากไหน ก็เป็นค่าดอกเบี้ยไงครับคุณผู้หญิง ดอกเบี้ยอะไรจะโหดขนาดนี้ฉันไม่จ่ายให้พวกแกหรอกวันวรุณตะโกนใส่หน้าชายฉกรรจ์ทั้งสอง ซึ่งเป็นมือขวาคนสนิทที่เจ้าของธุรกิจเสี่ยงโชคไว้ใจให้เข้ามาดูแลความเรียบร้อยภายในสถานที่แห่งนั้น พูดแบบนี้ไม่สวยเลยนะครับเป็นหนี้ก็ต้องชดใช้หนี้ หรือจะชดใช้ด้วยชีวิตหนึ่งในสองพูดขู่แต่ก่อนที่เรื่องจะลุกลามบานปลายก็มีเสียงถามขัดขึ้นมาเสียก่อนมีเรื่องอะไรกันมีปัญหานิดหน่อยครับนายผู้หญิงคนนี้มาขอกู้เงินจากเราแต่เธอยังไม่นำของเก่ามาคืนครับ และยอดเงินที่เธอเอาไปมันก็ค่อนข้างสูง ลูกน้องบอกถึงจำนวนเงินที่หญิงสาวต้องนำมาชดใช้ เสียใจด้วยนะครับที่ผมไม่สามารถให้คุณกู้เพิ่มได้ เพราะที่คุณเอาของเราไปก่อนหน้านี้มันก็มากเกินพอแล้วที่สำคัญคุณมีเวลาอีกแค่3 วันในการนำเงิน10 ล้านมาคืนให้ผม3 วัน ฉันจะไปหาเงินมากมายเหล่านั้นมาให้พวกนายได้ยังไงภายในเวลาเพียงแค่3 วัน นั่นมันเป็นปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของผมและอย่าคิดเบี้ยวเด็ดขาดไม่งั้นคุณเจ็บตัวแน่ เตือนแล้วนะไม่ใช่ไม่เตือน วันวรุณเชิดหน้าเดินจากมาอย่างคนหัวเสีย บ้าชิบ ฉันจะไปหาเงินมากมายขนาดนั้นได้ที่ไหนในเวลาเพียงแค่3 วัน ได้ไหมครับคุณวัน ได้กับผีอะไรล่ะนอกจากไม่ได้แล้วมันยังทวงของเก่าคืนด้วยซ้ำแถมมันยังขู่ฉันด้วยฉันยังไม่รู้เลยว่าจะไปเอาเงินจากที่ไหนมาคืนให้พวกมันว่าแต่แกเถอะไอ้ใหญ่มีเงินมาต่อทุนก่อนไหม ผมก็ไม่ต่างจากคุณวันหรอกครับของทุกอย่างที่ผมมีก็เสียไปหมดแล้วไหนจะเงินที่ผมกู้พวกมันมาต่อทุน ก็ละลายหายไปที่นั่นหมดแล้วตอนนี้ผมหมดเนื้อหมดตัวจริงๆงั้นก็กลับ วันวรุณกลุ้มใจ เรื่องที่จะต้องหาเงิน10 ล้านไปคืนเจ้าของธุรกิจเสี่ยงโชคในอีก3 วันข้างหน้าเพราะไม่รู้ว่าจะไปหาเงินจำนวนมากเหล่านั้นได้จากที่ไหนในเวลาที่จำกัดธนวัฒน์จึงเป็นทางรอดหนึ่งเดียวที่เธอคิดได้ในตอนนี้เท้าไวเท่าความคิดเธอตัดสินใจขับรถไปหาธนวัฒน์ที่ไร่เพื่อพูดเรื่องนี้ เมื่อไปถึงก็มองหาเป้าหมายแล้วก็พบว่าเขานั่งเล่นอยู่กับยานิสาและทีคายุ ธนกฤษก็อยู่ภายในห้องนั้นด้วย วันนี้เรื่องสำคัญจะคุยกับพีท มีเรื่องอะไรก็พูดมาสิธนกิจเอ่ยมันเป็นเรื่องที่จะต้องคุยกันตามลำพังคนอื่นไม่เกี่ยว ขนาดนั้นเลยใช่ วันวรุณกระแทกเสียงตอบเด็กๆเราไปเล่นข้างนอกกันดีกว่าครับเดี๋ยวอาพอพาไป ไปยานินไปวิ่งเล่นกัน ทีคายุจูงมือยานิสาเดินนำหน้าไปโดยมีธนกฤษเดินตามไปด้วย เมื่ออยู่ด้วยกันตามลำพังธนวัฒน์จึงได้เอ่ยถาม มีเรื่องอะไรจะพูดก็รีบพูดมา วันต้องการความช่วยเหลือจากพีทวันอยากได้เงิน10 ล้าน คิ้วเข้มของธนวัฒน์ขมวดเข้าหากัน จะเอาเงินมากมายไปทำอะไร พีทไม่จำเป็นต้องรู้หรอก ถ้าไม่บอกว่าจะเอาเงินไปทำอะไรก็คงให้ไม่ได้ วันจำเป็นต้องใช้เงินก้อนนี้งั้นก็บอกมาสิว่าจะเอาไปทำอะไร ทำไมพีทจะต้องถามจุกจิกจู้จี้ขนาดนี้ด้วยก็วันบอกแล้วไงว่าวันจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนนี้อย่างเร่งด่วน ก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากพีท เงินตั้งมากมายขนาดนั้นใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆ แค่10 ล้านคงไม่ทำให้ขนหน้าแข้งของพีทร่วงหรอกวันรู้นะว่าพีทมีเงินมากกว่านั้นเยอะเจียดมาให้วันแค่10 ล้านคงไม่มีผลกระทบอะไรหรอกจริงไหม ก็ถ้ามันมีเหตุจำเป็นจริงๆก็ให้ได้ แต่ถ้าถามแล้วไม่ตอบว่าจะเอาเงินก้อนนั้นไปทำอะไรก็อย่าหวังว่าจะได้นี่พีทปฏิเสธวันเหรอ อย่างที่บอก ถ้าอยากให้ช่วยก็ต้องบอกเหตุผลมาแต่ถ้าไม่ก็เสียใจด้วยพีทเป็นคู่หมั้นของวันนะวันเดือดร้อนบากหน้ามาขอความช่วยเหลือ แต่พีทปฏิเสธเนี่ยนะจะต้องให้พูดซ้ำซากมันน่าเบื่อเข้าใจไหม ในเมื่อเขาอยากรู้เหตุผลแต่เธอบอกเขาไม่ได้ จะบอกได้ยังไงว่าจะเอาเงินจำนวนนั้นไปใช้หนี้ที่หมดไปกับการเสี่ยงโชคถ้าเขารู้ความจริงก็คงไม่ช่วยหรอกสรุปว่าพีชจะไม่ช่วยวันถ้าไม่บอกเหตุผลว่าจะเอาเงินไปทำอะไรคำตอบก็คือไม่ วันไม่นึกเลยว่าพีชจะเป็นคนใจดำแบบนี้ขนาดคู่มั่นมาขอความช่วยเหลือพีชยังกล้าปฏิเสธได้ลงคอ เลิกพูดวนไปวนมาสักทีมันเสียเวลาถ้าอยากจะให้ช่วยก็บอกมาว่าจะเอาไปทำอะไรถ้าไม่บอกก็กลับไป นี่พีชไล่วันเหรอ จะเข้าใจแบบนั้นก็ตามใจ ไม่ช่วยก็ไม่เป็นไร วันจะได้จำไว้ พูดไม่รู้เรื่อง พีชต่างหากที่พูดไม่รู้เรื่องไม่ใช่วันทั้งคู่มีปากเสียงกันก่อนที่วันวรุณจะผุนผันเดินออกจากห้องไปด้วยความไม่พอใจเธอขับรถออกไปด้วยความเร็วและได้เฉี่ยวชนยานิสาซึ่งกำลังวิ่งเล่นกับทีคายุอยู่แถวนั้นเขาอย่างจังโดยไม่คิดที่จะเบรกสีหน้าสะใจได้ซ้ำที่เห็นร่างของเด็กน้อยนอนจมกองเลือดผ่านกระจกหน้ารถ ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากธนกฤษและน้อยต่างก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า ทีคายุรีบวิ่งไปคุกเข่าลงข้างตัวน้องด้วยความตกใจทำท่าเหมือนจะร้องไห้เมื่อเห็นน้องนอนนิ่ง เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตอบแถมยังมีเลือดไหลเต็มตัวน้อง ยานินธนกฤษรีบวิ่งตรงเข้าไปดูอาการของยานิสาเขาประคองร่างของหนูน้อยไว้ในอ้อมแขนและนึกด่าคนที่ขับรถไม่ระวังอยู่ในใจ เลวจริงๆชนแล้วหนีไม่แม้แต่จะลงมาดูเรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆแน่วันวรุณเสียงโหวกเวกโวยวายของธนกฤษและน้อยทำให้ทุกคนต่างก็วิ่งกรูกันออกมาดูด้วยความตกใจ ในช่วงจังหวะนั้นเองที่ชลธีขับรถมาถึงไร่ธนวัฒน์เพื่อมาเยี่ยมณชยาดาและเด็กๆเขามาทันเห็นเหตุการณ์นั้นเข้าพอดีจึงรีบวิ่งตรงเข้าไปหาณชยาดาเองก็เช่นกัน หญิงสาวกอดประคองร่างของลูกที่เต็มไปด้วยเลือดไว้ในอ้อมแขนน้ำตาของเธอไหลลงมาไม่ขาดสายเธอร้องไห้ปริ่มว่าจะขาดใจยานินได้ยินแม่ไหมลูก ลูกอย่าเป็นอะไรนะอย่าเป็นอะไรไปนะ รีบพาลูกส่งโรงพยาบาลก่อนดีกว่ายาดาผมอุ้มลูกเอง ธนวัฒน์อุ้มร่างหมดสติของยานิสาไว้ในอ้อมแขนและสั่งให้ธนกิจเอารถออก ขึ้นรถสิยาดา หญิงสาวฉุดมือหลานชายที่ยืนตกตะลึงอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นให้เดินตามเธอไปขึ้นรถ ฉันขับรถตามไปนะตกลง ขับเร็วๆหน่อยสิพ่อธนวัฒน์ตะโกนบอกน้องชายด้วยความร้อนใจ ผมเร่งที่สุดแล้วครับพี่พีทถ้าเร็วกว่านี้เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยณชยาดากอดทีคายุเอาไว้แน่นยิ่งเห็นร่างของลูกนอนแน่นิ่งอยู่บนตักของธนวัฒน์ก็ยิ่งปวดใจถ้าลูกเป็นอะไรไปเธอคงมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้แน่ หญิงสาวร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือด ยานินหนูอย่าเป็นอะไรไปนะอย่าทิ้งแม่ไปถ้าไม่มีหนูแม่จะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงคำพูดและการแสดงออกของหญิงสาวบ่งบอกถึงความเจ็บปวดแทบขาดใจที่ต้องทนเห็นลูกอยู่ในสภาพแบบนี้ ธนวัฒน์ขบกรามแน่นเขาเองก็ร้อนใจไม่แพ้หญิงสาวเช่นกันที่ต้องเห็นยานิสานอนแน่นิ่งอยู่ในอ้อมแขนตามเนื้อตัวก็มีแต่รอยบาดแผลเต็มไปหมด เลือดไหลออกมามากจนน่ากลัว ณดาอย่าร้องไห้ครับ ทีฆายุทำตาแดงๆเหมือนจะร้องไห้ตามผู้เป็นน้าเขาเช็ดน้ำตาให้หญิงสาวอย่างอ่อนโยน น้องจะตายไหมครับ เด็กน้อยถามอย่างอ่อนใสไร้เดียงสา คำถามของทีฆายุยิ่งทำให้น้ำตาของณชยดาหลั่งรินลงมาไม่ขาดสายหัวใจของเธอเจ็บปวดที่ต้องทนเห็นลูกอยู่ในสภาพนี้ถ้าเลือกได้เธอขอเป็นฝ่ายเจ็บแทนลูกเองจะดีกว่า น้องจะต้องไม่เป็นอะไรครับไม่ต้องห่วงนะ ลุงพีชจะไม่ยอมให้ยานินเป็นอะไรไปแน่ ธนกฤษเลี้ยวรถเข้าไปจอดที่หน้าห้องฉุกเฉินธนวัฒน์อุ้มร่างของยานิสาเข้าไปด้านในโดยมีณชยดาจูงมือทีฆายุวิ่งตามไปติดๆส่วนธนกฤษก็เอารถไปจอดชลธีเองก็เช่นกันจากนั้นทั้งคู่ก็รีบเดินเข้าไปด้านในโรงพยาบาลด้วยความร้อนใจไม่แพ้กัน แพทย์ทำการตรวจอาการเบื้องต้นของยานิสาก่อนจะส่งตัวเข้าห้องผ่าตัด ทุกคนวิ่งตามไปติดๆอาการของหนูน้อยค่อนข้างหนักและจะต้องได้รับการผ่าตัดโดยด่วนปัญหามีอยู่ว่าเลือดของยานิสาเป็นกรุ๊ปเลือดหายากและทางโรงพยาบาลก็กำลังขาดแคลนเลือดกรุ๊ปนี้ ถ้าทำเรื่องขอเลือดไปก็เกรงว่าจะไม่ทันการ เมื่อได้ยินเช่นนั้นณชยดาก็แทบจะทรุดลงไปกองอยู่กับพื้นชลธีรีบตรงเข้าไปประคองร่างบางของเธอไว้ก่อนที่เธอจะทรุดตัวลงไปณชยดารู้สึกปวดร้าวราวกับมีใครเอามีดมากรีดที่หัวใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกแต่คนเป็นแม่อย่างเธอกลับไม่สามารถช่วยเหลืออะไรลูกได้เลยแม้แต่น้อย ธนวัฒน์บอกกับแพทย์ที่ทำการรักษาว่าเขามีเลือดกรุ๊ปเดียวกับยานิสาและยินดีที่จะสละเลือดของตนเองให้กับหนูน้อยที่ถูกเข็นเข้าไปในห้องผ่าตัด ต้องการใช้เลือดเท่าไหร่ก็เอาเลือดของเขาไปได้เลยขอเพียงช่วยชีวิตของยานิสาให้ปลอดภัยและพ้นขีดอันตรายได้ก็พอ คำพูดของธนวัฒน์เหมือนเสียงจากสวรรค์ณชยดารีบตรงเข้าไปจับแขนเขา ได้โปรดช่วยยานินด้วยช่วยลูกด้วยนะคะพีทหญิงสาวน้ำตานองหน้าน้ำเสียงของเธอบ่งบอกถึงความเจ็บปวดแสนสาหัสในขณะที่วิงวอนขอความช่วยเหลือจากเขา ใบหน้าของเธอซีดเผือด ร่างบางแทบจะยืนไม่อยู่ ธนวัฒน์เช็ดน้ำตาให้ณชยดาพร้อมกับปลอบโยนเธอด้วยความอ่อนโยน ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะไม่ยอมให้ยานินเป็นอะไรไปแน่ลูกจะต้องปลอดภัย ขอบคุณนะคะพีทขอบคุณจริงๆถ้าลูกเป็นอะไรไปฉันคงทนมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้แน่ หยุดร้องไห้แล้วรอผมตรงนี้ก่อนนะ ขณะที่เขาบอกให้เธอหยุดร้องไห้ในตาของเขาก็แดงก่ำไม่ต่างจากในตาของเธอทุกที่เธอได้รับเขาเองก็ได้รับมันเช่นกัน หญิงสาวพยักหน้าแทนคำตอบจากนั้นธนวัฒน์ก็เดินตามคุณหมอเข้าไปด้านในปล่อยให้ทุกคนยืนรอฟังข่าวอยู่ด้านนอกด้วยความร้อนใจ ทีฆายุเองก็ดูจะตกใจและเสียขวัญไม่น้อยที่เห็นน้องนอนแน่นิ่งเลือดเต็มตัวแบบนั้น ธนกฤษดึงตัวเด็กน้อยเข้ามากอดไว้ คำพูดแปลกๆของณชยดาและธนวัฒน์สะกิดใจชลธีเข้าอย่างจังหรือว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นบิดาของยานิสาที่ณชยดาปกปิดมาโดยตลอดปมปริศนาที่เธอเก็บงำไว้กำลังจะถูกเปิดเผยมีคำถามเกิดขึ้นมากมายแต่ชลธีรู้ดีว่ายังไม่ควรถามอะไรในช่วงเวลานี้เพราะอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับความปลอดภัยของยานิสา เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าหัวใจของณชยดาราวกับตกอยู่ในไฟนรกเมื่อเห็นพยาบาลวิ่งวุ่นก็รีบตรงเข้าไปเอ่ยถาม ลูกสาวของฉันเป็นยังไงบ้างคะ เมื่อรับรู้ว่ายานิสามีอาการตกอยู่ในภาวะวิกฤตณชยดาก็ถึงกับเป็นลมล้มพับไปจนธนกฤษต้องเปิดห้องพักฟื้นให้เธอและฝากให้ชลธีอยู่ดูแลเธอและทีฆายุก่อนจะกลับมารอฟังผลการรักษาของยานิสาขณะนั้นพัชชาได้โทรศัพท์เข้ามือถือของณชยดาเพื่อจะบอกว่าตอนนี้ตนเองอยู่ที่เชียงใหม่จากกลาวุธต้องมาพบลูกค้าที่นี่เธอก็เลยต้องเดินทางมาด้วยทั้งที่เพิ่งจะกลับไปกรุงเทพได้ไม่นานแต่ชลธีเป็นคนรับสาย สวัสดีครับพี่พัฒน์เสียงตามสายนั้นฟังดูเคร่งเครียดคิ้วของพัชชาขมวดเข้าหากันเธอรู้สึกสังหรณ์ใจว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ทำไมน้ำเสียงเป็นแบบนั้นเกิดอะไรขึ้นดาเป็นอะไรหรือเปล่าชน ไม่ใช่ดาครับพี่พัฒน์แต่เป็นยานิน เกิดอะไรขึ้นกับยานินเล่าให้พี่ฟังสิ ชลธีเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้อีกฝ่ายฟังคร่าวๆแล้วตอนนี้ยานินเป็นยังไงบ้างก็ยังไม่พ้นวิกฤตครับเรายังไม่ทราบผลเพราะยานินถูกนำตัวเข้าห้องผ่าตัดจนป่านนี้ก็ยังไม่ออกมา ส่วนดาก็เป็นลมหมดสติ ผมก็เลยพามาพักน้องซันก็อยู่กับเราครับ อยู่โรงพยาบาลไหน ชลธีบอกชื่อโรงพยาบาลและเส้นทางคร่าวๆให้พัชชาฟัง พี่ฝากชนดูแลพวกเขาด้วยนะ พี่กับพี่วุฒิจะรีบตามไปที่นั่นเดี๋ยวนี้เธอพูดด้วยน้ำเสียงร้อนรนก่อนจะวางสาย หลังจากนั้นเพียงครึ่งชั่วโมงพัชชาและสามีก็เดินทางมาถึงโรงพยาบาลดังกล่าวและรีบเดินตรงไปยังห้องผ่าตัดทันทีพวกเขาพบเพียงธนกฤษที่เดินวนไปวนมาอยู่บริเวณหน้าห้องผ่าตัดสีหน้าของเขาเคร่งเครียดความวิตกกังวลฉายชัดในแววตาเขา สองสามีภรรยารีบเดินตรงเข้าไปหาเขาและถามถึงอาการของหลานรัก ยานินเป็นยังไงบ้างคะคุณพอล น้ำเสียงของพัชชายามที่เอ่ยถามเครียดไม่แพ้หน้าตา แพทย์กำลังพยายามช่วยชีวิตอยู่ครับแต่ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรออกมา ผมก็รอฟังการรักษาอยู่เหมือนกัน ว่าแต่พวกคุณทราบเรื่องนี้ได้ยังไงครับ แล้วทำไมมาถึงเร็วจัง น้ำเสียงที่เอ่ยถามบ่งบอกถึงความประหลาดใจ พอดีผมต้องมาพบลูกค้าที่นี่ พัดเลยขอตามมาด้วย ตอนเรามาถึงก็โทรศัพท์หาดา แต่ชนเป็นคนรับ เราเลยรู้เรื่องที่เกิดขึ้น ก็เลยรีบตามมาที่นี่ ดากับซันอยู่ห้องไหนคะ ธนกฤษบอกหมายเลขห้องพักของณชยดา พัชชาและสามีขอตัวไปดูอาการของณชยดาก่อน แล้วจะกลับมาฟังข่าวทางนี้ จากนั้นก็รีบเดินตรงไปยังห้องพักฟื้นของณชยดาด้วยความร้อนใจ เมื่อเปิดประตูห้องเข้าไป ก็เห็นหญิงสาวนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงด้วยใบหน้าซีดเผือด ที่คายุเห็นหน้าพ่อกับแม่ก็รีบวิ่งตรงเข้าไปกอด พุดดูลูกก่อนนะคะ เธอหันไปบอกสามี ก่อนจะเดินตรงไปที่เตียงคนไข้ ดาเป็นยังไงบ้างชน รู้สึกตัวหรือยัง ยังเลยครับพี่พัด พอดาได้ยินว่าอาการยานินยังไม่พ้นวิกฤต ก็เป็นลมล้มพับไปเลยครับ พัชชาลูบไล้ใบหน้าที่ซีดเผือดของน้องสาว ก่อนจะหันไปพูดกับชายหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างเตียง พี่ฝากชนอยู่เป็นเพื่อนดาก่อนนะ ส่วนพี่จะไปรอฟังข่าวอาการของยานินเอง ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะดูแลดาเอง ขอบใจนะ โชคดีที่ชนมาถึงไร่ในช่วงเกิดเหตุพอดี เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก เราวิ่งไปดึงตัวยานินออกมาไม่ทันจริงๆครับ ขนาดแค่เฉี่ยวชนอาการยังสาหัส ถ้าชนเต็มๆแล้วก็คงจะแย่กว่านี้มาก พัชชาพยักหน้าก่อนจะหันไปบอกสามี ให้พาทีคายุกลับไปที่โรงแรมก่อน พุทธพาลูกกลับที่พักไปก่อนนะคะ พัดไม่อยากให้ลูกอยู่โรงพยาบาลนานๆ ส่วนทางนี้พัดจะดูแลเอง โอเค ถ้าต้องการอะไรก็โทรบอกผมได้ตลอดเวลาเลยนะ ค่ะ ซันไปกับพ่อก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่ตามไป จักกาวุธจูงมือลูกชายเดินออกจากห้อง ทีคายุหันมาโบกมือให้มารดา พี่ไปรอฟังผลการรักษาของยานินก่อนนะ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร จะรีบมาบอก ครับพี่พัด พัชชาลูบไล้ใบหน้าซีดเผือดของน้องสาวด้วยความอ่อนโยนอีกครั้ง แววตาบ่งบอกถึงความห่วงใย ก่อนจะก้าวเท้าเดินออกจากห้อง อย่างไม่วายหันมาพูดกับชลธี ฝากดาด้วยนะชน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และกลับมาพบกับความสนุกและความบันเทิงแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ